สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ จะมา หาหน่อไม้เหมือนเดิมครับ หาอยู่สวนเหมือนเดิมครับ หาอยู่สวนยางตรงนี้ครับนี่ ไม่รู้ว่าจะได้หน่อไม้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าพี่สาวผมก็หาหลายวันและหามาก่อนแล้ววันสองวันสามวันก่อน แต่ก็มาหาเพิ่มเพราะว่า พอจะเอาไปทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ เพราะว่า หน่อไม้มันเริ่ม จะนี่แล้วเพราะว่ามันเริ่มนี่แล้วฝนไม่ตกแล้ว ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า ตามมาดูกันเลยครับท่านผู้ชมมานะครับ นี่ครับ นี่เข้าที่เดิมครับ มาหาที่เดิม มาหา เมื่อกี้เป็นการตกหลุมแล้ว ตกตกหลุมครับ มาเลยครับเข้ามาดูเลยครับ นี่ไงมีอยู่
เปลี่ยนเรื่องเร็วมาก มันไม่ได้ เมื่อกี้นี้เลย
ผมก็มาหาหน่อไม้เหมือนเดิมนะครับ มาหาที่เคยหานะครับนะครับ มาหาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าหน่อไม้ฝนมันไม่ตกนะครับ แต่ก็พอเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่อันนึงอยู่ข้างในนู่นครับ นู่นครับข้างในอีกอันหนึ่งครับ มาเลยครับมาเลย ตามผมมาเลยครับ ตามผมมาเลย นี่ครับมีครับหน่อไม้ขึ้นอยู่ครับ มีพอมี นี่นะครับ ผมก็จะมาเอาหน่อไม้นะครับเนี่ย หน่อไม้มันเพิ่งขึ้นครับเนี่ย สองอันครับเนี่ย อีกอันอยู่ข้างใน มดก็กัด มดก็กัดตี นี่ครับอีกอันหนึ่ง นี่ ได้หน่อไม้มาเหมือนกันครับนี่ หน่อไม้สวยๆครับ นี่ครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆเลย ใหญ่เท่าแขนเลยครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย นี่นะครับหน่อไม้ครับ อยู่ข้างในนู่นนี่ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ นี่ มีแต่หน่อไม้หน่อใหญ่ๆครับอีกอันหนึ่งอยู่นี่ครับนี่ครับ อ่าไม่ใช่ น้ำแดง
อืมมาข้างใน
ไม่มี นี่ครับท่านผู้ชม อยู่ข้างในเลย นี่ครับ เราก็หักเฉพาะตรงที่มันเอา แล้วน่ากินอ่อนๆตรงที่อ่อนๆนะครับท่านผู้ชม ตามมาได้ครับ ถ้าตรงนี้เราได้ไม่เยอะเราก็ไปหาฝั่งอื่นนี่ครับก็พอมีอยู่ครับเนี่ยเยอะอยู่ ช่วงนี้ก็ จะหาแต่หน่อไม้มากินนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ มันไม่มีอะไรกินตอนเย็น เราก็หา หน่อไม้มา ทำกับข้าว นี่ครับ นี่ครับหน่อไม้ครับ หน่อสวยๆครับนี่ครับ มีแต่หน่อสวยๆเลยดูครับนี่ เราก็ได้มา พอทำกับข้าวตอนเย็นแล้วครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ครับหน่อไม้ช่วงนี้ นี่เราก็จะขุดเอา ขุดเอายอดอ่อนๆมันนะครับ จะอยู่ใต้ดิน เอ้ยครับนี่ ดูครับดู สวยมากเลย ตามมาเลยครับตามมาเลย ตามมาดูได้ครับ ในนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่มีฟ้าสว่างฟ้าสลัวเพราะเวลานี้ก็ เป็นตอนเย็นๆสี่โมงแล้วครับ สี่โมงเพิ่งมาหาหน่อไม้นะครับ จับคือคำนวณสิครับ เลย ดูครับ ไหนว่าตัวนี้ อ๋อนี่ไง นะครับ ก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าถ้าลงไม่ได้ก็จะอ้อมไปฝั่งนู้น เดี๋ยวดูทางก่อนครับ ข้างล่างก็ มีที่หาหน่อไม้เหมือนกันครับ แต่ว่า มันจะรกหน่อย ตามมาเลยครับตามมาเลย นี่ครับ ลงมา เราก็จะลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยครับ รอบที่แล้วเราไม่ได้ลงมานี่ครับ รอบนี้ก็จะพาลงมาดู เฮ้ย นี่ครับ มาดูครับมาดูท่านผู้ชมรอยหมา รอยหมาเดิน เราก็ จะบุกน้ำลุยไฟกันนะครับ ไปทางไหน เอาละครับมาเลย ท่านผู้ชมผมเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับ เดินมาจากฝั่งนู้นมาเจอ เขาขุดอะไรไม่รู้ดูครับท่านผู้ชม หลุมลึกมากเลย เนี่ยครับสงสัยเขาน่าจะขุดมันนะครับท่านผู้ชม น่าจะขุดมันแล้วครับ เนี่ยครับเขาหามันแถวนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาขุดอะไรหรือเปล่าแต่ผมว่าเขาน่าจะขุดมันป่านะครับ เพราะว่ามันป่ามัน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่านะครับในนี้ก็มี มันที่มีขนนะครับที่มันกินได้ เนี่ยผมก็มาเจอหน่อไม้ ก็ออกมาจากฝั่งนู้นก็มาฝั่งนี้ เราก็ได้หน่อไม้พอสมควรแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พอนะครับ ก็เดินหาต่อครับนี่ครับ หน่อไม้หน่อไม้ฝั่งนี้ นี่ครับ ก็เดินมาเรื่อยๆก็เจอหน่อไม้เรื่อยๆครับ มันไม่เยอะเหมือนรอบที่แล้วครับช่วงฝนตกแต่เราก็เดินหามาเรื่อยๆครับนี่ครับ ตามมาเลยครับ แต่ถ้าเราหาเราหา เราหาแบบนี้เราเจอ เห็ดปวกด้วยเราจะดวงดีมากเลยครับ จะได้เห็ดปวกมากินด้วย แต่นี่เห็ดปวกมันไม่เกิดนะครับ น่าจะหมด หมดอายุมันแล้วครับเห็ดปวก มันน่าจะสูญพันธุ์เชื้อมันหมดแล้ว สูงแล้ว
มีคนขุดเอาแล้วเนี่ย
มันสูงมาแล้วครับหน่อไม้ดูครับ สูงมากเลย มันสูงมันสูงมาแล้วเราก็จะไม่เอานะครับเพราะว่ามันจะ แข็งกระด้าง มันจะกินไม่อร่อยมันจะแข็งกระด้างนะครับท่านผู้ชม เราก็เดินหาไปเรื่อยๆ พอดีว่า ไม่ได้ลงทางห้วยนะครับ ลงไม่ได้ครับ ก็เลยเดินหาข้างบนเอา นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นห้วยต่อไป ห้วยที่มันเชื่อมกันฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับเชื่อมมาอย่างนี้ มีปลาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ปลาที่มันขึ้นช่วง หน้าฝนนะครับ แต่ว่ามันน่าจะลงห้วยใหญ่มานะครับห้วยใหญ่จะอยู่ข้างล่าง
มีคนมาหาแล้วนะนี่
มาถึงตรงนี้แบตเตอรี่ผมก็หมดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับ เข้ามากดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปต่อๆไปที่ผมลงนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม
นี่ก็เป็นหน่อไม้